นิยายเสียงเรื่อง มายาลวง โดย วาดวจี ตอนที่สิบ สถานการณ์เปิดช่องทาง อาทิตย์นั้นจิตราไปกรุงเทพตามปกติที่เคยไป สายันคิดว่าจิตราคงไปเรียนเหมือนทุกครั้งที่เคยเป็นมา จึงไม่ได้ถามรายละเอียด แต่ครั้งนี้จิตราไม่มีเรียน เธอไปเพราะเธอรู้ว่าแม่ใหญ่และวรรณรีไปดูความเรียบร้อยของคอนโดให้ภาคิน เมื่อถึงกรุงเทพก่อนเที่ยงเล็กน้อย เธอโทรไปหาวรรณรีและบอกว่าจะเข้าไปรับวรรณรีและแม่ใหญ่ไปทานอาหารกลางวัน จิตรารู้ว่าเธอจะต้องเอาใจแม่ใหญ่อย่างไร ทุกครั้งเธอดูแลคนทั้งสองด้วยการพาไปกินอาหารตามที่แม่ใหญ่ต้องการ แม่ใหญ่จะว่าไปแล้วก็ไม่ยากที่จะเข้าหา ถ้าเงินถึงและใจถึง แต่ก็ต้องระวังเพราะโดยนิสัยของแม่ใหญ่เป็นคนชอบเอาเปรียบคน เมื่อทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว ก็กลับมาส่งคนทั้งคู่ที่คอนโด คอนโดที่แม่ใหญ่ซื้อให้ลูกทั้งสอง เป็นคอนโดที่อยู่ในเมือง อยู่ใกล้กับสวนสาธารณะ แต่ไม่ใช่ย่านธุรกิจ จัดว่าเป็นคอนโดที่มีระดับ แต่ไม่ใช่คอนโดหรูหรา เหมาะสำหรับคนที่มีรถส่วนตัวและไม่มีรถ เพราะเพียงเดินออกจากซอยไม่ไกล ก็จะถึงสถานีรถไฟฟ้า เป็นครั้งแรกที่จิตราได้ขึ้นมาบนห้องคอนโดของภาคิน ซึ่งอยู่ชั้นที่สูงกว่าอีกห้องที่แม่ใหญ่ซื้อไว้เก็งกำไร แค่จิตรารู้ว่าภาคินจะกลับมาอยู่ที่คอนโดนี้ ความคิดของเธอแล่นปราดไปที่คอนโดห้องที่แม่ใหญ่ซื้อไว้เก็งกำไรทันที เธอจินตนาการ หากเธอได้มาอยู่ที่คอนโดนี้ล่ะ เธอก็จะได้อยู่ใกล้ภาคินมากขึ้น ฝันของเธอเริ่มเห็นทางที่จะเป็นไปได้ จากแววตาและความรู้สึกที่ปรากฏบนใบหน้าของหญิงสาว ทำให้แม่ใหญ่กระหยิ่มในใจ นี่เป็นวิธีการขุดบ่อล่อให้ปลาว่ายเข้ามาเอง ย่อมดีกว่าการตะล่อมเกลี้ยกล่อมมากมายนัก ผู้สูงวัยกว่า มองหญิงสาวพร้อมคิดในใจ จิตรา เธอกับฉันยังห่างกันอีกเยอะ เธอหัวเราะหยันอยู่ในอก มองเห็นความสำเร็จรออยู่ตรงหน้า แต่จิตราเองก็ไม่เผยท่าทีออกไป เธอต้องเก็บความรู้สึกและความต้องการ จะให้แม่ใหญ่รู้ไม่ได้ หากเธอแสดงท่าทีสนใจคอนโดห้องข้างล่าง เธอรู้ว่าเธอจะต้องถูกโกงราคาและถูกเอาเปรียบแน่นอน ถึงแม้ข้อมูลที่เธอได้จากธนาคาร ยังยืนยันว่าฐานะของแม่ใหญ่ยังโอเค แต่อย่างไรก็คือยังเป็นหนี้ยังต้องใช้หนี้ ในเมื่อธุรกิจของแม่ใหญ่ ไม่เอื้ออำนวยที่จะปลดหนี้ได้ ทางเดียวที่จะปลดหนี้ได้คือต้องขายทรัพย์สินเพื่อเอาเงินไปปลดหนี้ อย่างไรเสียแม่ใหญ่ก็ต้องขาย แต่ตอนนี้ก็ขึ้นกับเธอและแม่ใหญ่ว่าใครจะเป็นคนคุมเกม ถึงเธอจะต้องการซื้อ แต่ก็ต้องซื้อในราคาที่เหมาะสม ไม่ใช่ราคาที่ถูกเอาเปรียบ แต่จิตราก็รู้ว่าจุดอ่อนของเธออยู่ที่ความรู้สึกที่เธอมีต่อภาคิน ตลอดสามสี่อาทิตย์ต่อมา จิตราเข้ากรุงเทพบ่อยขึ้น เธอแวะมาดูคอนโดของภาคิน พร้อมกับพาแม่ใหญ่และวรรณรีไปทานอาหาร ไปเที่ยว หรือพาไปซื้อของมาแต่งคอนโดตามที่แม่ใหญ่ต้องการ ถึงแม้จิตรา จะปิดบังไม่ให้แม่ใหญ่จับความรู้สึกของตัวเองได้ก็ตาม แต่ในบางครั้ง เธอก็ดูมีความสุขเหมือนตกอยู่ในความฝัน ซึ่งท่าทีนี้ไม่รอดพ้นไปจากสายตาของผู้มากประสบการณ์อย่างแม่ใหญ่ไปได้ เมื่อการแต่งคอนโดของภาคินใกล้จะเสร็จ แม่ใหญ่ชวนจิตราไปธุระที่ตึกแถวที่เธอซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร แต่ขณะนี้มีคนเช่าอยู่ เธอจึงไม่รีบร้อนที่จะขาย เพราะมีรายได้จากค่าเช่า เธอมาติดต่อเรื่องการต่อสัญญาเช่าตึกกับผู้เช่า ตึกแถวนี้อยู่ในศูนย์การค้าที่เป็นแหล่งสำหรับตลาดขายส่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานีขนส่ง เป็นศูนย์การค้าระดับกลาง อยู่ในซอยไม่ได้อยู่ริมถนนใหญ่ แต่ก็เป็นซอยที่กว้างและทะลุไปถนนอื่นๆได้ การเดินทางจัดว่าสะดวก ไม่ต่างจากอยู่ริมถนนใหญ่เท่าไหร่นัก เหมาะสำหรับที่จะเป็นที่เก็บสินค้า เพื่อจะกระจายสินค้าไปยังที่ต่างๆ ตึกแถวของแม่ใหญ่เป็นตึกสี่ชั้น อยู่ทางด้านหน้าของศูนย์การค้า และเป็นห้องหัวมุม ทำเลดีกว่าทุกห้องในศูนย์การค้านั้น วันนี้แม่ใหญ่ มาเพื่อเจรจาต่อรองสัญญาเช่า จิตราจึงนั่งคอยอยู่บนรถไม่ได้ลงไปดูในตัวตึก ให้แม่ใหญ่และวรรณรีลงไปเจรจาธุรกิจกับผู้เช่า ขณะที่เธอนั่งคอยอยู่บนรถ เธอก็มองสำรวจตึกแถวในบริเวณนั้นไปด้วย แล้วเธอก็ได้ความคิดว่า เธอควรจะมีสถานที่รวมสินค้าที่เธอส่งมาจากร้าน เพื่อกระจายสินค้าไปยังแหล่งต่างๆทั่วประเทศ ตามที่มีออเดอร์เข้ามา เธอเห็นแล้วว่าตึกแถวของแม่ใหญ่ อยู่ทำเลที่เหมาะสมลงตัวมาก โดยทำเลของศูนย์การค้า เหมาะสมสำหรับการกระจายสินค้า และที่ตั้งของตึกในศูนย์การค้า ก็เหมาะที่จะทำเป็นหน้าร้านสำหรับคนที่มาซื้อด้วยตัวเอง เพราะอยู่ตรงหัวมุมด้านหน้าของศูนย์การค้า นับว่าเป็นจุดเด่น และมีที่จอดรถให้ลูกค้าที่มาซื้อ ไม่ปะปนกับใคร และไม่วุ่นวาย จิตรามองทุกอย่างทะลุชนิดที่หลับตาเห็นหน้าร้านที่เธอจะแต่งหากเธอซื้อตึกแถวนี้ได้ แต่เธอเก็บความคิดนี้ไว้ จะให้แม่ใหญ่และวรรณรีรู้ไม่ได้ เอาละ ตอนนี้เธอคิดว่าเธอจะซื้อคอนโดและตึกแถวจากแม่ใหญ่ อำนาจต่อรองเธอน่าจะมากขึ้น และเมื่อเธอคิดจะซื้อตึกแถวเพื่อขยายธุรกิจ วิธีการผันเงินจากร้านมาเพื่อซื้ออสังหาทั้งสองก็ชัดขึ้นในสมองของเธอ และเธอสามารถกลบเกลื่อนการซื้อคอนโดนี้ไว้ภายใต้การซื้อตึกแถวอย่างแนบเนียนอีกด้วย โดยที่สายันไม่มีทางรู้ ดังนั้นเมื่อแม่ใหญ่และวรรณรีเสร็จธุระและกลับขึ้นมาบนรถ ทั้งสองคนจึงเห็นแค่จิตรานั่งเอนและหลับตาแค่นั้น จิตราไม่ได้แสดงความสนใจเรื่องของตึกแถวออกมา เมื่อได้ยินแม่ใหญ่และวรรณรีขึ้นมาบนรถ จิตราก็แค่ขยับตัวแล้วทำทีเหมือนกับว่าเพิ่งตื่น แม้ดีจัง จิตราได้งีบ เกรงใจเพราะคุยกับคนเช่าอยู่นาน กลัวจิตราจะเบื่อ วรรณรีผู้เป็นเพื่อนพูดขึ้นมาอย่างเกรงใจ จิตราที่นั่งคอยอยู่บนรถนานพอสมควร ดีแล้วล่ะ เราเลยได้งีบตื่นมานี่สดชื่นเลยนะ จิตราตอบวรรณรีอย่างสดใส เฮ้อ ดีนะ ที่ได้มาคุยด้วยตัวเอง มาเห็นหน้าเห็นตากัน ค่อยพูดกันรู้เรื่องหน่อย คุยทางโทรศัพท์ บางครั้งก็ไม่ค่อยเข้าใจกัน เสียงแม่ใหญ่พูดขึ้นมา แล้วเธอก็พูดต่อตามนิสัยชอบบ่นของเธอ จะไม่ให้เราขึ้นค่าเช่าได้ยังไง นี่มันครบสัญญาสามปีแล้ว จะต่อใหม่ก็ต้องปรับราคาสิ แล้วทำเลตึกเราก็ดีจะตายไป จริงๆเขาน่าจะซื้อไปเลย เขาก็สนใจจะซื้อนะแม่ แต่เขาขอคิดให้รอบคอบก่อน เขาต้องไปปรึกษาหุ้นส่วนเขาด้วย แต่ถ้าเขาไม่ซื้อเขาก็เช่าเรา เราก็ได้ค่าเช่าไปเรื่อยๆก็ดีนะแม่ ก็ดี แต่ถ้าได้เป็นเงินก้อนก็จบ เราจะได้ไม่ต้องแบกเรื่องการดูแลรักษา เพราะเขาเอาของขึ้นลงแบบนี้ คนงานที่อยู่ก็ไม่มีคนคุม คนพวกนี้ระวังเสียที่ไหน ตึกเราก็โทรมเหมือนกันนะ จิตรานั่งฟังสองแม่ลูกคุยกันอย่างเก็บข้อมูล และไม่แสดงความสนใจที่จะซักถาม เธอกล่าวแค่ว่า ไปหาของอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าค่ะ แล้วกลับไปเก็บของจะได้ไม่ต้องรีบ วันนี้วันอาทิตย์ปลายเดือน รถน่าจะติด เราไปสนามบินแต่เนิ่นๆดีกว่าค่ะ แล้วเธอก็ชวนแม่ใหญ่และวรรณรีคุยเรื่องอื่น ไม่แสดงความสนใจตึกแถวเลยแม้แต่น้อย จบตอนที่สิบของนิยายเสียงเรื่องมายาลวง